สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ คิดถึงที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้ มา อากาศร้อนนะครับเนาะอากาศร้อน สามสิบห้า องศา ก็มาให้น้ำต้นอ้อย แล้วก็พืชผักที่ปลูก ก็จะมีอ้อยแล้วก็กล้าพริกต้นพริกนะครับที่คลุมดินไว้นี้อยู่ อันนี้เป็นอ้อยเหลืองมาเล นะครับอ้อยเหลืองมาเล นะครับนี่อ้อยเหลืองมาเล อายุ นะครับ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน อันนี้อ้อย สุพรรณบุรีหนึ่งหรือว่ากวกหนึ่งที่พัฒนาสายพันธุ์โดย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับ หรือ กรมวิชาการเกษตร นะครับ อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่ง ให้รสชาติหอมหวานพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความต้านทานโรค นะครับมีรสชาติหอมหวาน นะครับถ้าหากโตมาได้อายุประมาณสักห้าเดือน กว่าๆท่านใดต้องการสายพันธุ์อ้อยแท้อ้อยดีนะครับเพราะว่าได้นำมา ปลูก ได้นำสายพันธุ์มาจากไร่ชโลธร นะครับไร่ชโลธร นำมาปลูก อ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งซึ่งได้รับการ ความนิยม จากผู้บริโภคเป็นอย่างสูงในขณะนี้มาเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของความหวานหอมอร่อย ส่วน กอนี้หรือว่าแถวนี้เป็นอ้อยเขียวลาว ให้สีก็สีใบตองอ่อนออกสีเขียวนิดๆสมชื่อเขาแล้วครับว่าเขียวลาวเขียวลาว มีความต้านทานโรคสูง แล้วก็มีอายุยืนต้นสูงปล้องยาว ให้รสชาติความหอมหวานอยู่ที่ประมาณยี่สิบบริก ส่วนสุพรรณบุรีนั้นให้ความหวานอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่บริก <coughs> สุพรรณบุรีก็จะหวานกว่าเขียวลาวนิดหน่อย ส่วนแถวที่สามอันนี้ ที่อยู่กับก้าพริกครับ ระหว่างปลูกอ้อยก็ปลูกพริกไปด้วยนะครับ ปลูกพริก ก็ให้น้ำพริกไปด้วยให้น้ำอ้อยไปด้วย โตมาก็ เก็บกิน นะครับในครอบครัวในครัวเรือน เหลือก็แบ่งบ้าง เอาไปขายตลาดบ้างก็ว่ากันไป ระหว่างที่อ้อยจะโตก็ปลูกพริก ร่วมไปด้วยอันนี้เป็นอ้อยแดงฟินด้า อ้อยเคี้ยว อ้อยเคี้ยวกรอบหอมหวาน นะครับเปลือกบาง หรือจะคั้นก็ได้ นะครับพริกก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ พริก ขี้หนูสวนพริกหนุ่มพริกชี้ฟ้า พริกเกลือ นะครับแล้วก็พริก ไต้หวันที่ลูกยาวๆนะครับแดงยาวๆนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ ต้นพริกนะครับให้ดูความสมบูรณ์ของต้นพริก เริ่มจะออกดอกแล้วครับ เริ่มจะออกดอกแล้ว ส่วนการ ให้ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นพริกหรือว่าต้นอ้อย เราจะให้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ที่เราหมักไว้เรียกว่าปุ๋ยหมัก หมักปุ๋ยน้ำ นะครับปุ๋ยน้ำ นี่ครับถัง อันนี้ เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ส่วนอันนี้ออกสีคล้ำๆเหลืองๆนะครับผสม น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สีของออกจอกเหลืองๆ ก็เป็นน้ำหมักจากมูลสัตว์แล้วก็กากน้ำตาลพอดอหนึ่ง นมเปรี้ยว ที่มี อะไรอะไร จุลินทรีย์สูง แล้วก็นมไข่ ฮอร์โมนไข่ ก็นำมา รดนะครับต้นพริก หรือว่า ต้นอ้อยนะครับ นะ รดต้นพริก อ้อยก็ได้แล้วก็ไม่อย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้เคมีแล้วครับ ก็ใช้เป็น ปุ๋ยหมักอินทรีย์จุลินทรีย์ สร้างให้ พืชแข็งแรงเพราะว่าจุลินทรีย์นั้นจะไปทำให้พืชแข็งแรงจะทำให้ระบบรากเขาดี การดูดซึมอาหารซับอาหารจะดูดได้ดี ใบเขียว ต้นจะตั้งตรง ให้จะให้คุณภาพแล้วก็เป็นประโยชน์ ต่อผู้บริโภค จะนับทางไร่ของเราทางสวนของเราจะ ปลูกแบบแปลงสาธิตแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็ใช้แบบ ชีวภาพหรือว่า อ้อยออร์แกนิก งดในเรื่องของ ยาฆ่าแมลงหรือว่า สารเคมีต่างๆนะซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเพราะฉะนั้นท่านใดนะครับประสงค์ถ้าหากว่าโตมาแล้วอยากจะได้สายพันธุ์อ้อย เขียวลาว สุพรรณบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีห้าสิบ อ้อยแดงพินด้า อ้อยเหลืองมาเล นะครับ เชิญเลยนะครับ ติดต่อกับทางไร่หรือสวนของเรา ทางเพจของเรา ทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ ทาง YouTube ก็ได้ หรือจะโทรมาเมสเสจข้อความ ก็ได้ นะครับ ติดตามถ้าท่านใดสนใจนะ ในส่วนของกล้าพันธุ์ ในส่วนของกล้าพันธุ์ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหอม หวาน รสชาติ ไว้บริโภคนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาคุยถึงเรื่องกล้าของต้นพันธุ์แท้ๆนะครับ ซึ่งนำมาจากไร่ชโรธร นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ตอนนี้อ้อยอายุได้สองเดือนครึ่งเกือบจะสามเดือนละ ถ้าหากว่าอ้อย ขึ้นปล้องมาได้สักสี่ห้าท่อน นะเรียกว่าอ้อยหนุ่มเนี่ย ท่านใดพี่น้องท่านใดสนใจ อยากจะได้ท่อนพันธุ์ ไปปลูก นะครับของแท้พันธุ์แท้ ไม่กลายพันธุ์ เชิญติดต่อที่ เพจของเราได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ชาวสวนอ้อยและพี่น้อง ภาคการเกษตรทุกๆท่านที่ติดตามและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแปลงสาธิต ไร่อ้อยของเรา ในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามมาจนจบโอกาสหน้าจะได้นำในเรื่องอื่นๆมาเล่าคุยกันต่อไปครับโอกาสนี้ วันนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับ โชคดีครับรวยๆๆนะครับ